แฮรี่พอตเตอร์กับห้องแห่งความลับ บทที่สอง คำเตือนของด๊อบบี้ แฮร์รี่ยั้งตัวเองไม่ให้ร้องตะโกนออกไปทันที แต่ก็เกือบไปแล้ว สัตว์ประหลาดตัวเล็กๆบนเตียง มีหูใหญ่คล้ายหูค้างคาว และมีตาสีเขียวโปนขนาดเท่าลูกเทนนิส แฮร์รี่รู้ทันทีว่านี่คือตัวที่จับตาดูเขาจากรั้วต้นไม้ในสวนเมื่อเช้านี้ ระหว่างที่ต่างฝ่ายต่างจ้องมองดูกัน แฮร์รี่ได้ยินเสียงของดัสลีย์ดังมาจากห้องโถง ขอผมเอาเสื้อโค้ทของคุณไปเก็บนะครับ คุณเมสัน คุณนายเมสัน สัตว์ประหลาดตัวนั้นลื่นไถลลงจากเตียง และก้มลงโค้งคำนับต่ำจนปลายจมูกยาวๆของมันแตะพรม แฮร์รี่สังเกตว่ามันสวมสิ่งที่ดูเหมือนปลอกหมอนเก่าๆ ที่เจาะช่องไว้สำหรับสอดแขนและขา เออ สวัสดีครับ แฮร์รี่เอ่ยขึ้นอย่างหวาดหวาด แฮร์รี่พอตเตอร์ สัตว์นั้นตอบกลับมาด้วยเสียงแหลมสูง แฮร์รี่แน่ใจว่าเสียงนั้นต้องดังลงไปถึงข้างล่าง ตั้งนานแล้วครับ ที่ด๊อบบี้อยากพบคุณเป็นเกียรติอย่างสูงมาก ข- ขอบคุณครับ แฮร์รี่ตอบ เขาเดินเลียบไปตามผนัง แล้วนั่งบนเก้าอี้ที่โต๊ะเขียนหนังสือใกล้ๆ กับเฮดวิกที่นอนหลับอยู่ในกรงใหญ่ของมัน แฮร์รี่อยากจะถามว่าคุณเป็นตัวอะไร แต่ก็คิดว่าคงจะฟังดูหยาบคายเกินไป เขาจึงกล่าวว่า คุณคือใครฮะ แทน ด๊อบบี้ครับ แค่ด๊อบบี้เฉยๆ ด๊อบบี้เป็นเอลฟ์ประจำบ้านครับ สัตว์ประหลาดนั้นตอบ อ๋อ จริงๆหรือฮะ แฮร์รี่ย้อนถาม เออ ผมไม่อยากจะหยาบคายอะไรหรอกนะ แต่ว่านี่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะที่ผมจะมีเอลฟ์ประจำบ้านมาอยู่ในห้องนอน เสียงหัวเราะแหลมๆอย่างเสแสร้งของป้าเพทูเนีย ดังมาจากห้องนั่งเล่น เอลฟ์ทำคอตก ไม่ใช่ว่าผมไม่ดีใจหรอกนะฮะที่ได้พบคุณ แฮร์รี่รีบพูดอย่างเร็ว แต่เออ มีเหตุอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าฮะที่คุณมาที่นี่ ใช่ครับใช่ ด๊อบบี้ตอบอย่างกระตือรือร้น ด๊อบบี้มารอคอยคุณครับ มันพูดยากนะครับ ด๊อบบี้ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง นั่งสิฮะ แฮร์รี่เชิญอย่างสุภาพ พลางชี้ไปที่เตียง แล้วเขาก็ต้องตกใจมาก เมื่อเอลฟ์ระเบิดเสียงร้องไห้ออกมา มันร้องไห้เสียงดังลั่น นั่งลง มันคร่ำครวญ ไม่เคย ไม่เคยเลย แฮร์รี่คิดว่าเสียงพูดคุยข้างล่างสะดุดเงียบไป ผมเสียใจฮะ เขากระซิบ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้คุณไม่พอใจเลย ทำให้ด๊อบบี้ไม่พอใจ เอลหายใจขัด ไม่เคยมีพ่อมดคนไหนบอกให้ด๊อบบี้นั่งลงมาก่อนเลย ทำเหมือนกับว่าด๊อบบี้มีฐานะเสมอกัน แฮร์รี่พูด พยายามห้ามและปลอบขวัญด๊อบบี้ในเวลาเดียวกัน เขาพาด๊อบบี้ไปนั่งที่เตียง ด๊อบบี้นั่งสะอื้นฮักฮัก มันดูเหมือนตุ๊กตาตัวโตๆที่น่าเกลียดน่าชังมาก ในที่สุดมันก็ควบคุมตัวเองได้ และนั่งจ้องมองแฮร์รี่ด้วยดวงตาดวงโตเบ้อเริ่มฉ่ำเยิ้มที่ฉายแววชื่นชม คุณคงไม่ค่อยได้เจอพ่อมดที่สุภาพมากนักสินะฮะ แฮร์รี่เอ่ย พยายามทำให้มันรื่นเริง ด๊อบบี้ส่ายหน้า แล้วจู่ๆมันก็กระโจนขึ้น เอาหัวโขกกับหน้าต่างอย่างแรง ปากก็ร้องตะโกนว่า ด๊อบบี้เลว ด๊อบบี้เลว อย่านะ คุณทำอะไรน่ะ แฮร์รี่ร้องปราม เขากระโดดไปคว้าด๊อบบี้ ให้หันกลับไปนั่งที่เตียง เฮดวิกตกใจตื่นขึ้น แล้วร้องเสียงแหลมลั่น พลางกระพือปีกกระแทกกับซี่กรงเหล็กเป็นการใหญ่ ด๊อบบี้ต้องลงโทษตัวเองครับ เอลตอบ ตอนนี้ตาของมันดูเหมือนจะเขๆไปหน่อย ด๊อบบี้เกือบจะพูดไม่ดีเกี่ยวกับครอบครัวของตัวเองแล้วครับ ครอบครัวของคุณงั้นหรือ ครอบครัวพ่อมดที่ด๊อบบี้รับใช้นะครับ ด๊อบบี้เป็นเอลฟ์ประจำบ้าน ที่ถูกผูกมัดให้รับใช้บ้านหนึ่งและครอบครัวหนึ่งตลอดกาล พวกเขารู้หรือเปล่าครับว่าคุณมาที่นี่ แฮร์รี่สงสัย ด๊อบบี้ตัวสั่นเทา ไม่รู้หรอกครับ ไม่รู้ ด๊อบบี้กลับไปก็ต้องลงโทษตัวเองอย่างหนักที่มาหาคุณ ด๊อบบี้ต้องเอาหูหนีบไว้กับประตูเตาอบ เพราะทำแบบนี้ ถ้าพวกเขารู้เข้านะครับ แต่พวกเขาจะไม่สงสัยหรือถ้าคุณหนีบหูไว้กับประตูเตาอบน่ะ ด๊อบบี้คิดว่าไม่สงสัยหรอกครับ ด๊อบบี้ต้องลงโทษตัวเองเรื่อยๆอยู่แล้ว ไม่เรื่องโน้นก็เรื่องนี้ พวกเขาก็ปล่อยให้ด๊อบบี้ทำโทษตัวเองไปแหละครับ บางทีพวกเขาก็เตือนให้ด๊อบบี้ลงโทษตัวเองเป็นพิเศษด้วย แต่ทำไมคุณไม่ลาออกล่ะฮะ ไม่ก็หนีไปซะ เอลฟ์ประจำบ้านต้องให้เจ้าของปล่อยให้เป็นอิสระครับ แล้วครอบครัวนี้ก็คงไม่มีวันปล่อยให้ด๊อบบี้เป็นอิสระ ด๊อบบี้ต้องรับใช้ครอบครัวนี้จนกว่าเขาจะตายนะครับ แฮร์รี่ตกตะลึง ผมคิดว่าผมโชคร้ายแล้วนะที่ต้องอยู่ที่นี่อีกสี่สัปดาห์ เขาบอก แต่ที่คุณเล่ามานี่ทำให้พวกเดอร์สลีย์กลายเป็นคนมีหัวจิตหัวใจไปเลย ไม่มีใครช่วยคุณได้หรือครับ ผมจะช่วยคุณบ้างได้ไหม แทบจะทันทีที่หลุดปากออกไป แฮร์รี่ก็คิดว่าเขาไม่น่าพูดเลย ด๊อบบี้กลั้นไม่อยู่และร้องไห้เสียงดังลั่นอีกครั้งด้วยความตื้นตันใจ กรุณาเงียบๆหน่อยฮะ แฮร์รี่กระซิบอย่างตกใจ ถ้าพวกเดอร์สลีย์ได้ยินเสียงเข้า ถ้าเขารู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ แฮร์รี่พอตเตอร์ถามว่าจะช่วยด๊อบบี้ได้หรือเปล่า ด๊อบบี้ได้ยินเรื่องความยิ่งใหญ่ของคุณนะครับ แต่เรื่องความดีของคุณ ด๊อบบี้ไม่เคยรู้เลย แฮร์รี่รู้สึกหน้าร้อนผ่าว เขาบอกว่า ไม่ว่าจะอะไรที่คุณได้ยินมาเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของผม มันไม่จริงทั้งเพ ผมไม่ใช่ที่หนึ่งในชั้นที่ฮอกวอตส์ด้วยซ้ำไป เฮอร์ไมโอนี่ต่างหาก เธอ แต่เขาหยุดพูดทันทีเมื่อรู้สึกเจ็บปวดเมื่อคิดถึงเฮอร์ไมโอนี่ แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นคนถ่อมตัวและไม่ได้โอ้อวด ด๊อบบี้พูดอย่างนับถือ ดวงตากลมโปนของมันประกายเจิดจ้า แฮร์รี่พอตเตอร์ไม่คุยเรื่องที่เขาชนะคนที่ไม่ควรเอ่ยชื่อ วอลเดอมอร์นะหรือ แฮร์รี่ถาม ด๊อบบี้ยกมือขึ้นปิดหูที่เหมือนหูค้างคาว แล้วครวญคราง โอ๊ย กรุณาอย่าเอ่ยชื่อนั้นนะครับ อย่าเอ่ยชื่อนั้น ขอโทษฮะ แฮร์รี่ตอบอย่างรวดเร็ว ผมรู้ว่าหลายคนไม่ชอบให้พูด เออ เพื่อนผม รอน เขาหยุดพูดทันทีอีกครั้ง การคิดถึงคนที่ทำให้เขาเจ็บปวดเหมือนกัน ด๊อบบี้โน้มตัวเข้ามาหาแฮร์รี่ ดวงตากลมโตเหมือนไฟหน้ารถ ด๊อบบี้ได้ยินว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ได้พบกับเจ้าแห่งความมืดเป็นหนที่สอง เมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา มันพูดเสียงแหบๆ แล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ก็รอดมาได้อีกครั้ง แฮร์รี่พยักหน้า ดวงตาของด๊อบบี้มีน้ำตาคลอขึ้นมาทันที อ้า มันหายใจแรงๆ และยกชายปลอกหมอนที่มอมแมมที่มันสวมอยู่ขึ้นมาเช็ดหน้า แฮร์รี่พอตเตอร์ช่างอาจหาญจริงๆ เขากล้าหาญฝ่าฟันอันตรายมามากมายแล้ว แต่ด๊อบบี้มานี่มาปกป้องแฮร์รี่พอตเตอร์ มาเตือนเขา แม้ว่าด๊อบบี้จะต้องเอาหูหนีบที่ประตูเตาอบทีหลังก็ตาม แฮร์รี่พอตเตอร์ต้องไม่กลับไปที่โรงเรียนฮอกวอตส์ ห้องเงียบสงัด มีแต่เสียงมีดส้อมกระทบกันมาจากห้องอาหารข้างล่าง และเสียงก้องของลุงวอร์นอนดังลอยขึ้นมาไกลๆ อะไรนะ แฮร์รี่ถามเสียงตะกุกตะกัก แต่ผมต้องกลับไป วันที่หนึ่งกันยายนเป็นวันเปิดเทอม มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมไม่เป็นบ้าไปซะก่อน คุณไม่รู้หรอกว่าที่นี่น่ะแย่ขนาดไหน ผมไม่ใช่ส่วนหนึ่งของที่นี่ ผมเป็นส่วนหนึ่งในโลกของคุณที่ฮอกวอตส์ ไม่ไม่ไม่ ด๊อบบี้ร้องเสียงแหลม มันสั่นหัวอย่างแรงจนหูโบกสะบัด แฮร์รี่พอตเตอร์ต้องอยู่ในที่นี่ เขาจะปลอดภัย เขายิ่งใหญ่เกินไป ดีเกินไป เกินกว่าที่เราจะสูญเสียเขาไปได้ กับแฮร์รี่พอตเตอร์ กลับไปที่ฮอกวอตส์ เขาจะต้องตกอยู่ในอันตรายจนถึงชีวิต ทำไมล่ะฮะ แฮร์รี่ถามด้วยความแปลกใจ มีการวางแผนครับ แฮร์รี่พอตเตอร์ แผนการที่จะทำให้ปีนี้เกิดสิ่งที่ร้ายกาจมากที่โรงเรียนฮอกวอตส์ โรงเรียนคาถาพ่อมดและแม่มด และเวทมนต์ศาสตร์ ด๊อบบี้กระซิบ แล้วเนื้อตัวสั่นเทาขึ้นมาทันใด ด๊อบบี้รู้มาว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องเอาตัวไปอยู่ในที่อันตรายนะครับ เขาสำคัญเกินกว่านั้นอีกนะครับ สิ่งร้ายกาจอะไรล่ะ แฮร์รี่ถาม ใครวางแผนเรื่องนี้ล่ะฮะ ด๊อบบี้ทำเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างติดคอ แล้วเอาหัวโขกกำแพงอย่างบ้าคลั่ง เอาล่ะเอาล่ะ แฮร์รี่ร้อง เขาคว้าแขนเจ้าเอลฟ์ คุณบอกไม่ได้ ผมเข้าใจ แต่ว่าทำไมคุณมาเตือนผมล่ะฮะ แต่แล้วความคิดชวนกังวลใจก็วาบขึ้นในสมองเขาทันที เดี๋ยวก่อน นี่คงไม่เกี่ยวกับวอลเดอมอร์ เออ ขอโทษ ไม่เกี่ยวกับคนที่คุณก็รู้ว่าใครหรอกนะฮะ คุณแค่ส่ายหน้าหรือพยักหน้าก็พอ เขารีบเสริม เมื่อหัวของด๊อบบี้เอียงไปใกล้กำแพงอย่างน่ากลัวอีกแล้ว ด๊อบบี้สั่นหัวช้าๆ ไม่ ไม่เกี่ยวกับคนที่ไม่ควรเอ่ยชื่อน่ะหรอกครับ แต่ดวงตาของด๊อบบี้เบิกกว้าง และดูเหมือนจะพยายามบอกอะไรบางอย่างให้แฮร์รี่รู้ แต่แฮร์รี่ไม่รู้เรื่องเลย เขาไม่มีพี่ชายหรือน้องชายที่ไหนใช่ไหม ด๊อบบี้สั่นหัว ดวงตายิ่งเบิกโตยิ่งขึ้น ถ้างั้นผมคิดว่าคงไม่มีใครที่จะมีโอกาสทำสิ่งชั่วร้ายที่ฮอกวอตส์ได้หรอกฮะ แฮร์รี่พูด ผมหมายความว่าดัมเบิลดอร์ก็อยู่ นี่ข้อที่หนึ่งล่ะ คุณก็รู้ว่าดัมเบิลดอร์น่ะคือใครใช่ไหมฮะ ด๊อบบี้ก้มหัว อัลบัส ดัมเบิลดอร์ เป็นอาจารย์ใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ฮอกวอตส์เคยมีมา ด๊อบบี้รู้ครับ ด๊อบบี้ได้ยินมาว่าอำนาจของดัมเบิลดอร์สามารถสู้กับอำนาจของคนที่ไม่ควรเอ่ยชื่อได้ แม้แต่ตอนที่เขามีพลังอำนาจสูงสุด แต่เสียงของด๊อบบี้เบาลงเป็นเหมือนเสียงกระซิบที่แฝงที่แฝงความกังวลอยู่ มีอำนาจที่ดัมเบิลดอร์ไม่ อำนาจที่ไม่มีพ่อมดดีๆคนไหนจะ แล้วก่อนที่แฮร์รี่จะหยุดยั้งมันได้ทัน ด๊อบบี้ก็พุ่งไปจากเตียงของเขาและคว้าโคมไฟตั้งโต๊ะของแฮร์รี่ขึ้นมาโขกหัวตัวเองอย่างแรง แถมกรีดเสียงร้องแก้วหูแทบแตก ข้างล่างเงียบกริบในทันที สองวินาทีต่อมา หัวใจของแฮร์รี่เต้นโครมครามอย่างไม่เป็นจังหวะ เขาได้ยินเสียงลุงวอร์นอนเดินออกมาจากห้องโถงและพูดว่า ดัสลีย์คงลืมเปิดทีวีทิ้งไว้อีกแล้ว เจ้าหนู เร็วเข้า เข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้า แฮร์รี่ขู่เสียงเบา พลางยัดด๊อบบี้เข้าไปในตู้เสื้อผ้าและปิดประตู แล้วทิ้งตัวลงบนนอนบนเตียง ทันเวลาพอดีกับที่ลูกบิดประตูหมุน แกกำลังทำบ้าอะไรอยู่ ลุงวอร์นอนพูดกัดฟัน ใบหน้าของเขาอยู่ชิดกับใบหน้าของแฮร์รี่อย่างน่ากลัว แกทำมุกตลกเรื่องนักกอล์ฟญี่ปุ่นของฉันพังป่นปี้ ถ้าขืนทำเสียงดังอีกหน ฉันจะลงโทษแกแบบที่แกจะไม่คิดว่าไม่ควรเกิดมาเลยไอ้หนู เขาเดินกระแทกเท้าออกจากห้องไป แฮร์รี่ตัวสั่น เขาเปิดประตูให้ด๊อบบี้ออกมา เห็นไหมว่าที่นี่เป็นยังไง เขาบอก เห็นไหมล่ะว่าทำไมผมถึงต้องกลับไปที่ฮอกวอตส์ เป็นที่เดียวที่ผมมี เอ่อ ที่ที่ผมคิดว่าผมมีเพื่อน เพื่อนๆที่ไม่เคยเขียนจดหมายถึงแฮร์รี่พอตเตอร์เลยน่ะหรอครับ ด๊อบบี้ถามเสียงอย่างเจ้าเล่ห์ ผมคิดว่าพวกเขาคงจะ เดี๋ยว แฮร์รี่พูดขมวดคิ้ว คุณรู้ได้ยังไงว่าเพื่อนๆไม่เขียนจดหมายถึงผม ด๊อบบี้ขยับขาไปมา แฮร์รี่พอตเตอร์ต้องไม่โกรธด๊อบบี้ ด๊อบบี้ทำไปเพราะหวังดี คุณกักจดหมายของผมไว้ใช่ไหม ด๊อบบี้มีจดหมายอยู่ที่นี่ เอลฟ์บอก พลางก้าวหนีอย่างเร็วปรือเพื่อให้พ้นเงื้อมมือของแฮร์รี่ แล้วดึงจดหมายปึกหนาออกมาจากปลอกหมอนที่มันสวมอยู่ แฮร์รี่เห็นลายมือสวยๆของเฮอร์ไมโอนี่ ลายมือหวัดๆไม่เรียบร้อยของรอน และแม้แต่ลายมือขยุกขยิกที่ดูเหมือนส่งมาจากแฮกริด คนดูแลสัตว์เลี้ยงที่ฮอกวอตส์ ด๊อบบี้กระพริบตามองแฮร์รี่อย่างเป็นกังวล แฮร์รี่พอตเตอร์ต้องไม่โกรธ ด๊อบบี้หวังว่า ถ้าแฮร์รี่พอตเตอร์คิดว่าเพื่อนๆลืมเขาไปแล้ว แฮร์รี่พอตเตอร์อาจจะไม่ต้องการที่จะกลับไปโรงเรียนครับ แฮร์รี่ไม่สนใจฟัง เขาตั้งใจจะคว้าจดหมาย แต่ด๊อบบี้กระโดดหนี แฮร์รี่พอตเตอร์จะได้จดหมายครับ ถ้าเขาให้สัญญากับด๊อบบี้ว่าจะไม่กลับไปที่ฮอกวอตส์อีก มีอันตรายที่คุณไม่ควรจะไปเจอ บอกสิครับว่าคุณจะไม่กลับไปอีก ไม่ แฮร์รี่ตอบอย่างโกรธๆ คืนจดหมายเพื่อนของผมมานะ งั้นแฮรี่พอตเตอร์ก็ทำให้ด๊อบบี้ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว เอลฟ์บอกอย่างเศร้าๆ ก่อนที่แฮร์รี่จะขยับตัวทัน ด๊อบบี้ก็พุ่งไปที่ประตูห้องนอน มันดึงประตูเปิดออก แล้วถอยลงไปบันไดด้านล่าง แฮร์รี่รู้สึกปากแห้งผากท้องไส้ปั่นป่วน แฮร์รี่ไล่ตามมันไป พยายามไม่ทำให้เสียงดังเกินไป เขากระโจนข้ามบันไดหกขั้นสุดท้าย และลงไปกองสี่ขาที่พรมเหมือนแมว พลางมองไปรอบๆเพื่อหาด๊อบบี้ เขาได้ยินเสียงลุงวอร์นอนพูดจากห้องอาหารว่า เล่าให้เพทูเนียฟังเรื่องตลกของคุณเกี่ยวกับช่างประปาอเมริกันพวกนั้นสิครับคุณเมสัน เพทูเนียอยากฟังมาก แฮร์รี่วิ่งจากห้องโถงเข้าไปในห้องครัว แล้วรู้สึกว่าท้องไส้โหวงเหวง ขนมหวานชิ้นเอกของป้าเพทูเนียที่มองดูเหมือนภูเขาน้อยๆ ตกแต่งด้วยดอกไวโอเลตทำจากน้ำตาลและครีมขาวกำลังลอยอยู่ใกล้เพดาน ด๊อบบี้นอนหมอบอยู่บนหลังตู้มุมห้อง อย่า แฮร์รี่ตะโกนเสียงแหบแห้ง ได้โปรด พวกเขาจะฆ่าผม แฮร์รี่พอตเตอร์ต้องบอกก่อนว่าจะไม่กลับไปโรงเรียนฮอกวอตส์อีก ด๊อบบี้ได้โปรด บอกสิครับ ไม่ ด๊อบบี้มองดูเขาอย่างเสียใจ ถ้าอย่างนั้นด๊อบบี้คงต้องทำครับ เพื่อผลดีแก่แฮร์รี่พอตเตอร์เอง ขนมหวานตกลงบนพื้นเสียงดังสนั่น แทบทำให้หัวใจหยุดเต้น ครีมกระเด็นไปเปื้อนหน้าต่างและผนัง พร้อมๆกับจานแตกเป็นเสี่ยงๆ ด๊อบบี้หายวับไปพร้อมกับเสียงเหมือนแส้ฟาดผ่านอากาศเบาๆ เสียงร้องดังมาจากห้องอาหาร ลุงวอร์นอนกลับเข้ามาในห้องครัว พบแฮร์รี่ยืนตัวแข็งด้วยความตกใจ ขนมหวานของป้าเพทูเนียเปื้อนตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า ตอนแรกดูเหมือนว่าลุงวอร์นอนจะสามารถพูดกลบเกลื่อนเรื่องทั้งหมดได้ เออ หลานชายของเรานะครับ แกประสาทไม่ค่อยจะปกติ ถ้าพบคนแปลกหน้าจะทำให้ไม่สบาย เราเลยให้แกอยู่แต่ข้างบน พวกเขาพาพวกเมสันที่มีอาการตกใจกลับไปที่ห้องอาหาร และให้สัญญากับแฮร์รี่ว่าจะเฆี่ยนตีแฮร์รี่ให้เจียนตาย เมื่อพวกเมสันกลับไปแล้ว แฮร์รี่ยังตัวสั่นอยู่ขณะเริ่มทำความสะอาดห้องครัว ลุงวอร์นอนอาจจะยังสามารถทำสัญญาได้ถ้าไม่ใช่เพราะนกฮูก ป้าเพทูเนียกำลังส่งช็อกโกแลตรสมิ้นท์ให้กับแขก ขณะที่นกฮูกสีน้ำตาลแซมขาวตัวใหญ่บินผ่านเข้ามาทางหน้าต่างห้องอาหารและทิ้งจดหมายลงบนหัวของคุณนายเมสันก่อนจะบินโฉบออกไป คุณนายเมสันร้องลั่น แล้ววิ่งหนีออกจากบ้านไป ปากก็ร้องตะโกนฟังไม่ได้ศัพท์ คุณเมสันอยู่ต่ออีกหน่อย เพื่อที่จะบอกกับพวกเดอร์สลีย์ว่าภรรยาของเขากลัวนกทุกประเภททุกชนิดทุกขนาดอย่างจับใจ และถามว่านี่เป็นเรื่องตลกอย่างหนึ่งของพวกเดอร์สลีย์หรือเปล่า แฮร์รี่ยืนอยู่ในครัว มือกุมไม้ถูพื้นแน่นเพื่อพยุงตัวไว้ ตอนที่ลุงวอร์นอนก้าวเข้ามาหาเขา ดวงตาเล็กๆทอประกายเหมือนปีศาจที่กำลังจะคลุ้มคลั่ง อ่านนี่ ลุงพูดเสียงเบาๆอย่างแฝงเจตนาร้าย พลางโยนจดหมายที่นกฮูกเพิ่งนำมาส่งให้แฮร์รี่ เอาไป อ่านซะ แฮร์รี่รับมา ในซองจดหมายนั้นไม่ใช่บัตรอวยพรวันเกิด เรียนคุณพอตเตอร์ เราได้รับข่าวที่ยืนยันได้ว่ามีการใช้คาถาลอยตัวกลางอากาศที่บ้านที่คุณพำนักอยู่ตอนค่ำวันนี้เมื่อเวลาสามทุ่มสิบสองนาที ดังที่คุณทราบดีแล้ว พ่อมดที่อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะ ไม่ได้รับอนุญาตให้เสกคาถานอกโรงเรียน ถ้าหากมีการเสกเวทมนต์คาถานั้น คุณอาจถูกไล่ออกจากโรงเรียนดังกล่าวได้ เราขอเตือนความจำว่าการใช้เวทมนต์คาถาใดๆที่เสี่ยงให้สมาชิกชุมชนที่ไม่ใช่ผู้วิเศษ มักเกิล สังเกตเห็นความผิดร้ายแรงภายใต้มาตรา สิบสาม ของกฎหมายปกปิดความลับแห่งสมาพันธ์ผู้ใช้เวทมนต์คาถาทุกประเทศนานาชาติ ขอให้มีความสุขในวันหยุดด้วยความนับถือมาฟัตตาฮอปเคิร์ก กองตรวจสอบการใช้เวทมนต์คาถาที่ไม่ถูกต้องกระทรวงเวทมนต์ แฮร์รี่เงยหน้าขึ้นมาจากจดหมายแล้วกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอเต็มที แกไม่ได้บอกพวกเราว่าแกไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้เวทมนต์นอกโรงเรียน ลุงวอร์นอนพูดขึ้น แววคลั่งแค้นเต้นอยู่เร่าในดวงตาของเขา ลืมบอกละสิ ลืมสนิทไปเลยใช่ไหม ฉันกล้าพูดได้เลย เขาย่างเท้าตรงเข้ามาหาแฮร์รี่เหมือนสุนัขบูลด็อกตัวใหญ่ อ้าปากเห็นฟันทุกซี่ ดีละ ฉันมีข่าวร้ายสำหรับแก ไอ้หนู ฉันจะขังแก แกจะไม่มีวันได้กลับไปโรงเรียนนั่นอีก ไม่มีวัน และถ้าแกพยายามจะใช้เวทมนต์เพื่อให้ออกไปได้แล้วก็ พวกนั้นก็จะไล่แกออก ลุงวอร์นอนหัวเราะอย่างคนเป็นบ้า แล้วลากตัวแฮร์รี่ขึ้นบันไดกลับขึ้นไปข้างบน ลุงวอร์นอนร้ายกาจอย่างที่พูดจริงๆ เช้าวันรุ่งขึ้นเขาจ้างช่างมาติดลูกกรงที่หน้าต่างห้องนอนของแฮร์รี่ ตัวเขาเองก็ถูกเจาะประตูช่องเล็กๆ บนบานพับที่ประตูห้องนอน เหมือนประตูที่ให้สำหรับแมววิ่งเข้าออก เพื่อใช้ส่งอาหารเข้ามาให้แฮร์รี่ได้ในแต่ละวัน เขาไขกุญแจประตูให้แฮร์รี่ออกไปใช้ห้องน้ำตอนเช้าและตอนเย็น ที่เหลือนอกจากนั้นแฮร์รี่ต้องถูกขังไว้ในห้องนอนตลอดวัน สามวันต่อมา พวกเดอร์สลีย์ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเปลี่ยนใจ และแฮร์รี่ก็ไม่เห็นทางหลุดพ้นไปจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ เขานอนมองบนเตียงมองดูเพดาน มองดูอาทิตย์ตกหลังลูกกรงเหล็กที่หน้าต่าง และคิดสงสัยอย่างหมดหวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา และจะมีประโยชน์อะไรถ้าใช้เวทมนต์เสกให้ตัวเองออกไปจากห้องนี้ได้ ในเมื่อฮอกวอตส์ก็จะไล่เขาออกเพราะทำเช่นนั้น แต่ชีวิตที่ซอยพรีเวทไม่เคยแย่ถึงขนาดนี้มาก่อน บัดนี้พวกเดอร์สลีย์รู้แล้วว่าเขาจะไม่มีวันตื่นขึ้นมา กลายเป็นค้างคาว แฮร์รี่ไม่เหลืออาวุธอีกแล้ว ด๊อบบี้อาจช่วยป้องกันแฮร์รี่จากสิ่งเลวร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นที่ฮอกวอตส์ แต่ถ้าเหตุการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ เขาก็คงจะต้องตายเพราะอดอาหารอยู่ดี มีเสียงดังขึ้นที่ประตูแมว และมือของป้าเพทูเนียยื่นเข้ามาในห้องพร้อมกับดันชามใส่ซุปกระป๋องใสๆเข้ามาในห้อง แฮร์รี่ซึ่งหิวจนท้องไส้บิดเป็นไปหมดแล้ว กระโดดลงจากเตียงไปคว้าชาม ซุปนั้นเย็นชืดไร้รสชาติ แต่เขาก็ดื่มรวดเดียวจนหมดไปครึ่งชาม จากนั้นจึงเดินตรงไปที่กรงของเฮดวิก เทผักเปื่อยๆแฉะๆที่ก้นชามลงไปในชามอาหารที่ว่างเปล่าของมัน นกฮูกพองขนแล้วมองดูแฮร์รี่ด้วยสายตาเดียดฉัน อย่าทำเป็นเชิดจะงอยปากอย่างนี้สินา เรามีอาหารกินแค่นี้แหละ แฮร์รี่บอกอย่างหดหู่ เขาวางชามที่ว่างเปล่าลงบนพื้นใกล้ๆช่องประตูแมว และกลับไปนอนบนเตียง เขารู้สึกหิวยิ่งกว่าตอนที่ยังไม่ได้กินซุปเสียอีก สมมุติว่าเขายังมีชีวิตอยู่จนถึงสัปดาห์หน้า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาไม่ได้ไปโรงเรียนฮอกวอตส์ จะมีใครมาตามดูว่าทำไมเขาไม่กลับไปโรงเรียนไหม พวกเขาจะสามารถบังคับให้พวกเดอร์สลีย์ปล่อยเขาไปโรงเรียนได้หรือไม่ ห้องนอนค่อยๆมืดลง แฮร์รี่ม้อยหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย กระเพาะยังร้องจอกๆ และใจก็ยังครุ่นคิดวนเวียนอยู่กับคำถามเดิมๆที่ไม่มีคำตอบ แล้วเขาก็ฝันร้าย เขาฝันว่าเขาถูกนำตัวไปแสดงอยู่ในสวนสัตว์ มีป้ายเขียนว่าพ่อมดอายุไม่บรรลุนิติภาวะ แขวนไว้อยู่ที่หน้ากรงของเขา ผู้คนจ้องมองผ่านลูกกรงมาดูเขา ที่นอนอดอาหารและอ่อนเปลี้ยเพลียแรงอยู่บนเตียงปูด้วยฟาง เขาเห็นหน้าของด๊อบบี้ในหมู่ผู้คน เขาตะโกนร้องขอให้มันช่วย แต่ด๊อบบี้ตะโกนตอบว่า แฮร์รี่พอตเตอร์ปลอดภัยในนั้นครับ แล้วก็หายตัวไป ทันใดนั้นพวกเดอร์สลีย์ก็ปรากฏตัวขึ้นมา ดัสลีย์เขย่าลูกกรงเป็นการใหญ่และหัวเราะเยาะเขา หยุดนะ แฮร์รี่พึมพำ เมื่อเสียงเขย่าลูกกรงดังกึกกักกึกกัก อยู่ในหัวที่ปวดระบมของเขา ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวเงียบๆน่า ฉันจะนอน เขาลืมตาขึ้น แสงจันทร์ฉายผ่านลูกกรงหน้าต่าง และมีใครคนหนึ่งกำลังจ้องมองเขาผ่านลูกกรงเข้ามา คนที่มีใบหน้าตกกระ ผมแดง จมูกยาว รอน วีสลีย์ อยู่ข้างนอกหน้าต่างห้องนอนของแฮร์รี่พอตเตอร์